สวัสดีค่ะ
ค่ะได้ยินเสียงชัดเจนค่ะเชิญค่ะ
ได้ยินแล้วนะคะ สวัสดีอาจารย์หมอเขียวและคณะอาจารย์และเจ้าหน้าที่ทุกท่านค่ะ ชื่อนางสาวกรวรรณจันดาผลค่ะ ลำดับที่ ยี่สิบหก อยู่จังหวัดสระแก้วค่ะ อายุ สี่สิบเก้า ปี เอ่อ จบการศึกษาปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์ค่ะ เอ่อ อาชีพปัจจุบันนี้ก็คือเป็นที่ปรึกษาให้กับ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดสระแก้ว แต่เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่ต้องทำงาน แล้วก็ต้องหมดภารกิจนี้แล้วค่ะ ก็คิดว่าจะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับแพทย์วิถีธรรมเต็มตัวค่ะ เอ่อ สนใจที่จะมาศึกษาเกี่ยวกับแพทย์วิถีธรรมจริงๆ อ่า เป็น ครูพักรักจำกับอาจารย์มาตั้งแต่ปี ห้าหก ห้าเจ็ด อะค่ะ คือแต่ไม่ได้เข้าค่ายอะไร แต่ว่าเข้าไป ศึกษาตามช่องทางต่างๆ ตั้งแต่อาจารย์เริ่มบรรยายช่วงตีสี่ครึ่งตั้งแต่ฝึกโยคะจนถึงแปดเก้าโมงค่ะ แทบจะทุกวันเข้าไปส่องเข้าไปดู เข้าไปฝึกโยคะ แต่ไม่เคยมีโอกาสที่จะไป ไปเข้าค่าย เพราะว่า เมื่อปีห้าหกเนี่ย แฟนเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งที่โพรงจมูกอะค่ะ ก็เลยได้คำแนะนำจากเพื่อนชื่อพี่ศศิธรที่อยู่จังหวัดสระแก้วค่ะ ให้ไปเรียนรู้กับอาจารย์หมอเขียวก็เลย search เข้าไปดูค่ะ ก็ไปเรียนรู้ในขั้นตอนต่างๆ ในยาเก้าเมตรสั่งหนังสืออาจารย์มา สั่งกับคุณเมย์ค่ะ ตั้งแต่หนังสือเล่มแรก จนล่าสุดของปัจจุบันก็คือศึกษาทุกเล่มก่อนแล้วก็เริ่มปฏิบัติ ดูแลสามีสามีเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คุณหมอบอกว่าอยู่ได้ไม่เกินสามเดือน แต่รักษามาได้แค่หกเดือนจากให้ให้สายยางค่ะ ให้อาหารทางสายยาง ดูแลตัวเองไม่ได้เป็นผู้ป่วยติดเตียง ดิฉันใช้เวลาสูตรอาจารย์หมอเขียวเนี่ยใช้เวลาแค่หกเดือน ไปถอดสายยางออกให้ให้อาหารได้ปกติทานอาหารได้รับรสรับกลิ่นได้อะค่ะ รักษามาอยู่ประมาณ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ แล้วหกหนึ่งเนี่ยสามีไม่สามารถที่จะลดละเลิกเกี่ยวกับอาหารได้ คือไม่สามารถที่จะทานแบบไม่ลดเนื้อสัตว์ไม่ได้ เขาก็เลยแยกไปอยู่ที่บ้านพักค่ะพอดีสามีเป็นตำรวจนะคะแล้วก็พอแยกไปอยู่ได้ไม่ถึงไม่ถึงปีก็สาสามีก็กลับมะเร็งกลับมา ทีนี้รักษาไม่ได้แล้วเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อปีกว่าๆเนี้ยค่ะ แล้วตัวเองก็เริ่มเจ็บป่วย ปกติเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วค่ะ รักษามาประมาณรักษาแพทย์แผนปัจจุบันมาเกือบยี่สิบปี จนถึงล่าสุดต้องพ่นยาค่ะ พอพ่นยามันไม่ดีขึ้น พอมาเรียนรู้กับอาจารย์หมอเขียวเพื่อจะรักษามะเร็งสามีตัวเองก็เริ่มแย่เหมือนกัน ก็เลยมา มาศึกษาเอาจริงจังตัวเองก็เริ่มเป็นไปตรวจเพราะว่าตัวเองเป็น เอส แอล อี พอสังเกตได้จากแผลที่มันขึ้นเป็นตุ่มขึ้นแล้วเป็นหนองขึ้นตามตัวค่ะตามแขนตามขาแต่ไม่ขึ้นหน้าตุ่มแล้วก็น้ำเหลืองไหลอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็เลยตอนนั้นเครียดมากแล้วมาตรวจเพราะว่าเป็นก้อนเนื้อที่เต้านมอีกประมาณ ปลายนิ้วก้อยอะค่ะเมื่อปีห้าเจ็ดแต่ตอนนี้เมื่อปี เมื่อต้นปีหกสองขึ้นประมาณห้าเซนนะคะแข็งมากคุณหมอก็แนะนำให้ไปเอาออกแล้วไปให้เคโมเคเคมีบำบัดแต่ก็ไม่ได้เลือกที่จะให้อะค่ะเลือกที่จะรักษาตัวเองทำตามที่อาจารย์แนะนำพอสามีเสียชีวิตไปแล้วก็เริ่มกลับมาดูแลตัวเองตอนนี้ไม่มีแผลตามร่างกายแล้วค่ะแต่ว่าทานน้ำผักนี่ค่ะปกติที่บ้านเนี่ยจะปลูกสมุนไพรอยู่แล้วเพราะเป็นคนที่ชอบสมุนไพรใช้ปาดของ ปาดของพ่อหลวงรอเก้าอยู่แล้วค่ะจะมีสมุนไพรที่อยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนื้อสัตว์งดได้ไหมงดได้เป็นครั้งคราวบางครั้งก็งดไม่ได้อะค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือ เอส แอล อี ก็เริ่มดีขึ้นจากก้อนเนื้อที่อยู่เต้านมเนี่ยก็จะใช้วิธีพอกอะค่ะ พอกถ่านผงถ่านก็จะทำเองใช้กระป๋องนมเหมือนดูจากคลิปของอาจารย์นะคะ กระป๋องนมเผาถ่านบ้างเปลือกมังคุดบ้างก็มาพอกกับกากผักที่เราดื่มน้ำเนี่ยค่ะ พอกทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันทุกวันนี้แทบจะกลับมาปกติแล้วค่ะร่างกายจะไม่มีแผลแผลเป็นก็จะไม่มีอะค่ะ เพราะว่าลดในเรื่องของอาหารได้คุมอาหารได้ทานผักทำตามของอาจารย์ยาเก้าเม็ดทำทุกข้อเลยค่ะ ตั้งแต่กลัวซาพอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยเข้าค่ายแต่ทำได้อะค่ะเพราะว่าแอบไปแอบไปดู ยูทูป อาจารย์ตามช่องทางต่างๆค่ะ อยู่จังหวัดสระแก้วนะคะศีลห้าถามว่าถ้าจะบอกว่าได้ไหมได้แต่บางวันก็ไม่ได้ทุกข้อค่ะ เอ่อเอ่อแต่ว่าก็จะตั้งตั้งศีลไว้ว่าจะลดการเบียดเบียนให้ได้มากที่สุดค่ะ ทำตามหมู่มิตรได้ไหม เอ่อ ยอมรับและทำตามหมู่มิตรส่วนมากเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ค่ะ เป็นจิตอาสาปกติก็ทำอยู่แล้วเพราะที่บ้านเนี่ยปลูกสมุนไพรตั้งแต่หญ้าปักกิ่ง พวกลูกใต้ใบสมุนไพรต่างๆใบย่านางก็จะทำสกัดเย็นแล้วก็แจกแจกเพื่อนบ้านแจกผู้ที่เจ็บป่วยอยู่แล้วตามกำลังที่ตัวเองจะช่วยเหลือเขาได้เวลาคนที่ที่หมู่บ้านนะคะเวลาคนไม่สบายก็จะมาที่นี่ไม่เลือกที่จะไปโรงพยาบาลทั้งที่ยังไม่ได้ไปเข้าค่ายกับอาจารย์ แต่ก็ภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือเขาแล้วแล้วเขาแล้วเขาหายเหมือนที่เราเป็นนะคะค่ะ ทำไมถึงสนใจสนใจเพราะว่าชอบความพอเพียงพึ่งพาตัวเองเป็นหลักและช่วยเหลือผู้ผู้อื่นได้ตามเจตนารมณ์ของอาจารย์หมอเขียวและตามเจตนารมณ์ของพ่อหลวงรเก้าซึ่งยินดีและและปลื้มใจมากที่เกิดบนแผ่นดินไทยและได้ทำภารกิจนี้ไม่ว่าจะเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่ช่วยเหลือคนในชุมชนแต่ถ้าได้ไปเรียนรู้กับอาจารย์มากมากกว่านี้ตอนนี้ก็คือตั้งใจเข้ามาเต็มตัวเพื่อจะเรียนรู้เรื่องนี้เพื่อจะเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นค่ะก็คือติดตามมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดอะค่ะก็คือแบบปลื้มอาจารย์มากอยากจะไปบังเอิญมันเคลียร์งานไม่ได้ตอนนี้ก็คือได้ลาออกเพื่อจะมาบำเพ็ญในเรื่องนี้โดยตรงอะค่ะ เอ่อ ก็ ก็น่าจะไม่มีอะไรมาก เพราะว่าติดตามอาจารย์ตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ก็ก็ขอโอกาสนี้เป็นนักศึกษาคนหนึ่งเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ ขอบคุณคณะอาจารย์ค่ะ
สาธุค่ะ ก็ให้ข้อมูลมาครบถ้วนนะคะ ก็ทั้งเล่าความเจ็บป่วยในอดีตแล้วก็ปัจจุบันด้วย แล้วก็ตอบคำถามได้ครบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ มีท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ ก็สอบถามเล็กน้อยค่ะ ในส่วนที่เล่ามาแล้วก็บอกว่าอาการดีขึ้นจนหายเนี่ยค่ะ ทุกวันนี้ยังมีอาการกลับมากำเริบบ้างไหมคะ
มีค่ะ มีเฉพาะช่วงช่วงที่เราเครียด หรือว่าเราไปแตะต้องอาหารที่มันเป็นพิษเพราะเออลืมเล่าไปนิดนึง อาการ เอส แอล อี เนี่ย คือตัวฉันเองเนี่ยแพ้ทุกอย่าง อะไรที่เป็นผ่านขบวนการแปรรูปทานไม่ได้เลย ทานได้แต่ดอกเกลือกับข้าว อย่างเงี้ยค่ะ ข้าวเหนียวก็ทานไม่ได้ อาหารที่ปรุงรสไม่ได้เลย ถ้าผักก็ผักต้มเกลือหรือกินผักสดอย่างเงี้ยได้ค่ะ คือต้องไม่ปรุง ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ก็จะขึ้นมานะคะ
ถือว่า <laughs> ถือว่าชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นอาหารที่ประหยัดเรียบง่ายเป็นรสชาติธรรมชาติตามที่แพทย์วิถีธรรมแนะนำนี่จะทำให้สุขภาพดีขึ้น
อยู่ ค่ะ
อ๋อ เป็นข้อมูลที่ชัดเจนขึ้นค่ะ มีท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ ก็เหมือนกับมาช่วยตอกย้ำนะคะ ว่าอาหารพืชจืดสบายนะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นคำตอบสำหรับการดูแลสุขภาพค่ะ ก็ เอส แอล อี นี้เป็นที่ดูแลได้ยากนะคะ แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงในการดูแล แล้วก็รักษาณปัจจุบัน แต่พอมาใช้กับแพทย์วิถีธรรมเนี่ย ประหยัดเรียบง่าย ใช้จ่ายแทบไม่ต้องจ่ายเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าทำเองได้ แล้วก็กินอาหารที่ อ่า ราคาไม่แพง แล้วทำปลูกเองได้ด้วยจะยิ่งดีไร้สารพิษยิ่งดีเลยค่ะ ก็มี
โชคดีที่เป็น เอส แอล อี โชคดีที่เป็นค่ะ ประหยัดเยอะมาก
<laughs> ค่ะ ก็ถ้าไม่มีคำถามก็ไปในส่วนการโหวตนะคะ มีท่านใดคัดค้านกรณี อ่า การสอบสัมภาษณ์เข้าของท่านนี้ไหมคะ ไม่มีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ผ่านการสอบสัมภาษณ์ค่ะ
ค่ะแล้วนะคะ ยินดีด้วยค่ะ สาธุ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุญาตหารืออีกท่านหนึ่ง